สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนจ้า มาพบมาพอกับช่องแม่ยายจอยอีกแล้วพี่น้องจ้าแม่ยายจอยได้เมนูอันนี้มาจากพี่น้องยำส้มโอจ้าพี่น้องจ้ายำส้มโอสูตรโบราณจ้าแม่ยายจอยเฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองอีกแล้วมื้อนี้ยำส้มโอสูตรโบราณยำส้มโอกุ้งสุกพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามากินกับแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อ แซ่บเด้อพี่น้อง ขอบอกว่าสูตรนี้อร่อยเนาะค่ะเนาะ อืม ส้มโอมันก็จะมีรสชาติแบบว่า หวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆนะพี่น้อง อืม ใส่กุ้งน้ำ สุดยอด แซ่บพี่น้อง เกือบสมัครน้ำส้มโอ สูตรโบราณ อืม สุดยอดพี่น้อง เห็นง่ายๆ ไผมักรสชาติแบบใดกับปรุงเอาตามใจชอบเลยพี่น้อง อืม ใส่อันใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดหอมแดงพี่น้องน้ำตาลปี๊บบักนาวคันผู้ใดมักสอบมักเปรี้ยวๆมักสมๆกับเพิ่มบีบบักนาวใส่แล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยพี่น้องแล้วก็พริกจินดาแดงซอยใส่พริกเผาอืมอีกอย่างหนึ่งน้ำพริกเผาขาดไม่ได้ผู้ใดมักปลาร้าก็ใส่ปลาร้าไปนำก็ได้แต่ว่ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยบ่ได้ใส่แม่ใหญ่จอยใส่แต่น้ำปลาผงชูรสก็บ่ได้ใส่พี่น้องเพราะว่าพริกเผาเพิ่นมีรสชาติอยู่แล้วมีรสชาติหวานหอมนัวอยู่แล้วส้มโอเพิ่นก็มีรสชาติอยู่แล้วก็เลยบ่ได้ใส่ผงชูรสมื้อนี้พี่น้องแซ่บกินบ่ปากบ่เว้าพี่น้องแซ่บอากาศก็ร้อนร้อนเนาะพี่น้องเนาะร้อนคัก สุดยอดเลยปีนี้ นี่แม่ยายจอยกับบ่มีแอร์เด้พี่น้อง แม่ยายจอยกับนอนนอนพัดลมจ้ะ ฮ้อนก็อดเอาพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อย่อย ใส่แอร์หลายตัวก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ จานบักใหญ่บักโต อืม กินใส่กันกับอัน หัวสิงไข่กินใส่กันกับหัวหอมแซ่บพี่น้อง เขาเรียกว่าสูตรโบราณ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ อู้สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดแห่งความร้อน สำหรับเมนูนี่เนาะพี่น้องเนาะแม่ยายจอยกะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องขอบคุณนะคะเนาะขอขอบคุณพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยกะขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่รับชมคลิปแม่ยายจอยจนจบเนาะค่ะเนาะแม่ยายจอยก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาเด้อจ้ะผิดพลาดประการใดแม่ยายจอยก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าเนาะพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิฮอดเทศกาลสงกรานต์แล้วพี่น้องเนาะเตรียมตัวเตรียมตัวไปม่วนไปซื้อน้ำกันเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะแม่ยายจอยก็ขอตัวลาไปซ้ำนี่แหละจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า